สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอ่านมังงะเรื่องวิธีช่วยทรราชจากความมืดตอนที่ สามสิบสาม แล้วก็ตอนที่ สามสิบสี่ นะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เอลเลนนะคะ แล้วก็เข้ามาดูเยอะๆนะคะ
เอ๊ะ อะ อะไรกันเนี่ย ทำไมนายถึง ออกมานี่ล่ะ ตึกตัก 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 เธอ ท- ทำยังไงดี จะโดนจับได้แบบนี้หรอ ถ้าโดนจับได้จะพูดว่าอะไรดี คนคนนี้เป็นคนรับใช้ของตระกูลกระหม่อมพะยะค่ะฝ่าบาท คงมาเพราะมีธุระกับกระหม่อมพะยะค่ะ สโนว์ ส สโนว์ สายตาที่ถามว่าเธอมาที่นี่ทำไม กระซิบ นายหญิงส่งดิฉันมาค่ะ ว่าไงนะ ท่านแม่น่ะเหรอ จะบ้าตายฉัน ซันนี่เบลฮาร์ท คิดอะไรอยู่ถึงได้ส่งฉันมาเนี่ย กระซิบ ท่านสั่งให้นำสิ่งนี้มาให้ท่านสโนว์ค่ะ ฝ่าบาทนี่คือของขวัญที่ท่านผู้นำเตรียมไว้ให้ฝ่าบาทพะยะค่ะ พึบ ได้ยินว่าช่วงนี้ฝ่าบาทบรรทมไม่หลับ จึงได้เตรียมสิ่งนี้ให้ฝ่าบาทเป็นพิเศษพะยะค่ะ ของขวัญที่คลาวฮาร์ทเตรียมให้ เจ้านั่นไม่มีทางเตรียมให้ด้วยเจตนาที่ดีแน่ๆ เห็นว่าเป็นกระถางกำยานที่มาจากทางตะวันออกช่วยให้นอนหลับสบาย ตามข่าวลือบอกว่าเห็นผลดีกว่าของจักรวรรดิหลายเท่าเลยพะยะค่ะ ช่วยให้นอนหลับสบายงั้นเหรอ พ่ะย่ะค่ะฝ่าบาท แย่ล่ะ ถ้าเจอกับเจพรุ่งนี้คงต้องห้ามไม่ให้ใช้กระถางกำยานอะไรนั่นเด็ดขาดเลย รับไปสิครับ ค่ะ เดี๋ยวดิฉันถือให้ค่ะ ปุดปุด จ้อง ว่าแต่คนรับใช้นั่นกล้าจ้องพระพักตร์ขององค์จักรพรรดิงั้นเหรอ ไร้มารยาทจริงๆ เฮ้อ ขอ ขอประทานอภัยพ่ะย่ะค่ะฝ่าบาทเด็กคนนี้ ไม่ต้องหรอก ไม่เป็นไร ฉันไม่ได้สนใจสักหน่อย สักเท่าไหร่ ฝากบอกคลาวฮาร์ทด้วยว่าฉันได้รับของขวัญแล้ว พ่ะย่ะค่ะฝ่าบาท ถ้างั้นพวกกระหม่อมขอละขอตัว อ๋อ อย่างนี้เอง เธอคือเรนฮาร์ทสินะ ได้ยังไงกัน เขารู้ได้ยังไง เขาเห็นหน้าฉันเหรอ เขาจับได้ว่าฉันเป็นอลิซด้วยหรือเปล่านะ เรนฮาร์ทงั้นเหรอ หมายความว่ายังไงพ่ะย่ะค่ะฝ่าบาท คนคนนี้เป็นสาวใช้ของตระกูลฮาร์ทพ่ะย่ะค่ะ ตอนนี้เรนกำลังพักฟื้นอยู่ที่ปราสาทไม่มีทางมาที่นี่ได้หรอกพ่ะย่ะค่ะ งั้นเหรอ พ่ะย่ะค่ะฝ่าบาท ฉันนี่ล่ะก็ เห็นสวมชุดคลุมที่หายากมากๆมา เลยนึกว่า นายพาน้องสาวที่แสนหวงแหนมาจากปราสาทฮาร์ทด้วย อึก ฉันก็รู้นะว่าเสื้อคลุมตัวนี้เป็นของดี แต่มันดีกว่าที่ฉันคิดไว้หรอ ซันนิเบล ฮาร์ท คิดอะไรอยู่กันแน่เนี่ย ยิ่งกว่านั้นคือเรนฮาร์ทที่หวงแหนนี่งั้นเหรอ เฮ้อ อึก พูดจาเหลวไหลแม้แต่ แม้แต่หมาก็ยังไม่อยากได้ยินเลย เจ้าพวกนี้ เป็นสาวใช้ที่คนในตระกูลฮาร์ตเอ็นดู และคงจะเอาใจใส่มาก เพราะว่าส่งมาที่พระราชวังพ่ะย่ะค่ะโค้ง ขอประทานอภัยที่ต้องเสียมารยาท ไม่เปิดเผยใบหน้าให้ฝ่าบาทดู พอดีว่าใบหน้าของคนคนนี้มีบาดแผลที่ไม่น่าดูอยู่พ่ะย่ะค่ะ งั้นเหรอ งั้นฉันก็คงเข้าใจผิดไปเองแหละ เพราะว่าเรนฮาร์ทปฏิเสธคำเชิญของฉันทุกครั้ง ดังนั้นเวลาที่เห็นผู้หญิงที่เกี่ยวข้องกับตระกูลฮาร์ท ฉันก็นึกว่านึกถึงนางทุกที อย่า อย่าหงุดหงิดไปเลยนะ ฉัน ฉันปฏิเสธคำเชิญของ ของเจเน็ตงั้นเหรอ พูดเรื่องอะไรกันเนี่ย แล้วทำไมจู่ๆหมอนั่นถึงสนใจในตัวฉัน ตัวเรนฮาร์ทล่ะ อย่างไรก็ตาม ฉันหวังว่าตระกูลฮาร์ทที่จงรักภักดีของฉันจะพานางมาหาฉันโดยเร็วที่สุด อย่าคิ อย่าคาดหวังว่าต่อไปฉันจะรอดีกว่านะ จำเอาไว้ด้วย พระกระหม่อมจะจำไว้พ่ะย่ะค่ะฝ่าบาท กุบกับ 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 เฮ้ย เหนื่อยชะมัด เจเน็ตที่เป็นองค์จักรพรรดิในชาตินี้น่ะ แปลกมากๆเลย ต่างจากตอนที่อยู่กับฉันในฐานะอลิสสุดๆ ในต้นฉบับเขาก็ไม่เคยสนใจเรนฮาร์ทเลยนี่นา ทำไมคราวนี้เขาถึงเป็นแบบนั้นนะ นั้นล่ะ เฮ้ย เรน ตอนนี้ทำตัวตามสบายได้แล้วนะ คะ ฉันหมายถึงถอดหมวกเสื้อคลุมออกก็ได้ ยิ้ม อ๋อ พึบ เรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ท่านพ่อก็เห็นด้วยงั้นเหรอเรน เออ ดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ งั้นเหรอ เฮ้ย ท่านแม่คิดอะไรอยู่กันแน่นะ นึกว่าเป็นเรื่องที่วางแผนไว้กับสโนว์ซะอีก ดูเหมือนจะไม่ใช่แบบนั้นแฮะ จ้อง ยิ้ม อยู่ดีๆยิ้มทำไมเนี่ย ไม่สบายใจเลย หยุดรถม้าที ครับ เอี๊ยด เอ่อ ท่านสโนว์ เดินเล่นกันแป๊บนึงแล้วค่อยกลับไปดีไหม ยิ้ม คะ ตอนนี้หรอคะ ไม่ มี มี มีงานที่ต้องทำเยอะเลยไม่ใช่หรอคะ เก็บสีหน้าที่ไม่พอใจอย่างสุดชีวิต ไม่เอาบอกว่าไม่ไง เธอคงไม่ได้ลืมที่สัญญากับฉันไว้ใช่ไหม เรน พิง ไม่ ไม่ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เผื่อว่าท่านยุ่ง แต่ต้องมาเสียเวลาเพราะดิฉัน เป็นนางเอกจริงๆ ใช้สกิลเอาตัวรอดในสังคม สิ่งที่ฉันอยากจะสื่อก็คือไม่ต้องหักโหมเกินไปก็ได้ค่ะ ท่านสโนว์ แต่ฉันไม่อยากไปกลับบ้านกันเถอะนะ ฉันขอร้อง ยิ้ม ตัดบท ฉันไม่เป็นไรเรน อึก ฮ่าฮ่า ไม่ต้องกังวลไปหรอก เรน ฉันก็แค่อยากคุยอะไรเรื่อยเปื่อยกับเธอเท่านั้นเอง พึมพำ คะ เมื่อกี้พูดว่าอะไร พึบ อะไรน่ะ หมอนี่ ทำไมถึงน่าอึดอัดแบบนี้ ดิฉันลงเองได้ค่ะ ฉันก็แค่อยากจะคุยอะไรเรื่อยเปื่อยกับเธอน่ะคะ เมื่อกี้พูดว่าอะไร พึบ อะไรน่ะ หมอนี่ ทำไมถึงน่าอึดอัดแบบนี้ ดิฉันลงเองได้ค่ะ เหนื่อยจังเลย จากนี้ไปฉันจะเป็นยังไงนะ ฉันคิดว่าช่วงเวลาที่ฉันจะตายมาจนถึงตอนนี้ ก็เหลือเวลาอีกแค่ครึ่งปีพอดี กังวลชะมัด ฉันกลัวว่าในชาตินี้เวลานั้นจะมาถึงเร็วขึ้นกว่าเดิม ทั้งองค์จักรพรรดิที่ไม่เคยสนใจฉันแต่จู่ๆกลับมาสนใจในตัวเรนฮาร์ทขึ้นมา ทั้งคลาวฮาร์ทที่สั่งให้ฉันปิดบังตัวตนและใช้ให้ทำงานหนัก แต่ถึงพยายามจะเปิดเผยตัวตนของฉันให้คนนอกเห็น ฉันอาจจะปิดบังตัวตนไปได้ถึงฤดูหนาวนี้ก็ได้ แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่ เจเน็ตในตอนนี้ยังไม่เสียสติเหมือนในต้นฉบับ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ตกเป็นเครื่องมือของตระกูลฮาร์ท แต่ยังไงการที่เขารู้ตัวตนของฉันก็ไม่ใช่เรื่องดีสักนิด ฉันคงจะถูกฆ่าข้อหาปิดบังตัวตนและเข้าหาองค์จักรพรรดิ แม้ว่าคราวนี้ฉันจะไม่ได้เข้าหาเขาเพื่อที่จะฆ่าเหมือนกับในต้นฉบับก็ตาม ถ้างั้นสิ่งที่ดีที่สุดตอนนี้คือการสนิทสนมกับเจเน็ตในระดับที่ต่อให้เขารู้ตัวตนฉันก็จะไม่ฆ่าฉันทิ้ง ฉันจะทำให้เจเน็ตเชื่อใจฉันได้มากพอก่อนที่จะถึงฤดูหนาวหรือเปล่านะ เลน อะ ขอโทษค่ะ เอือ ตายจริงลืมตัวไปเลยแม้แต่คิดนู่นคิดนี่จนเอาแต่ยืนอยู่เฉยๆ ว่าแต่ท่านจะไปไหนหรอคะ ถ้าไปไกลเกินไปเดี๋ยวจะมืดเอานะคะ อืม ขอโทษทีฉันรู้อยู่แล้วล่ะ ก็แค่อยากเดินเล่นสักพักหนึ่ง พอคิดดูแล้วฉันว่าฉันไม่เคยทำอะไรกับเธอข้างนอกปราสาทเลยนะว่าไหม มันก็ใช่แหละค่ะ ยิ่งกว่านั้น ที่ปราสาทก็มีสายตามากมายคอยจับจ้องอยู่ด้วย ถ้าจะพูดถึงโซลาเนียกับลูน มีอะไรกันเกี่ยวกับการสอบของผู้นำหรือเปล่านะ ที่ผ่าที่สำคัญกว่านั้นคือทำไมฉันต้องมาทำเรื่องแบบนี้กับนายข้างนอกปราสาทด้วยนะ แบบนี้ เงียบสนิท อึดอัด อะไรน่ะ ก็เอาแต่นั่งอยู่เฉยๆ ไม่ใช่หรือไง ที่สำคัญคือสายตาอวดดี และทำให้รู้สึกไม่ดีอยากหนีไปชะมัด โอ๊ย ตกลงว่ามีอะไรจะคุยกับฉันหรือเปล่าเนี่ย ว่าว่าแต่ทำไมจู่ๆนายถึงคิดจะเปิดเผยตัวตนของดิฉันล่ะคะ ไม่รู้สิ ฉันก็สงสัยเหมือนกัน ท่านพ่อคิดอะไรอยู่กันแน่นะ ถึงฉันจะไม่แน่ใจแต่ฉันคิดว่า ท่านอาจจะอยากผูกมิตรกับตระกูลเคานต์เอทิสโดยใช้เธอน่ะเลน ฮ่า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  เรื่องแค่นั้นฉันรู้อยู่แล้ว ขอข้อมูลที่มีประโยชน์หน่อยสิ ฮึ คงจะอยากได้ คงจะอยากได้จากตระกูลเอทิสนี่แหละคะ เมื่อกี้ว่าอะไรนะคะ เปล่าแค่ความคิดของฉันเองน่ะ ไม่ใช่ค่ะ ดิฉันไม่ได้ยิน ช่วยพูดอีกรอบ หืม อะไรหรอ ถ้าไม่คิดที่จะบอกก็อย่าพูดตั้งแต่แรกสิ แล้วเธอล่ะ ลิน คะ เหมือนกับที่ฉันเคยบอกไปก่อนหน้านี้ว่าวีออนเอทิสถูกใจเธอมากเลย งั้นเธอจะว่ายังไงเป็นแบบนี้โอเคไหม เพื่อผูกมิตรกับตระกูลเอทิส พูดอีกอย่างก็คือจะสั่งให้ฉันแต่งงานกับวีออนเอทิสสินะ ความคิดของดิฉันมันสำคัญด้วยเหรอคะ ถ้าเธอบอกว่าไม่ชอบฉันจะช่วยเธอเอง คะ จู่ๆหมอนี่เป็นอะไรไปเนี่ย แต่ทำไมเหรอคะ เพราะว่าพิง เธอเป็นน้องคนสำคัญของฉันยังไงล่ะ เฮือก บ้าไปแล้วเหรอ และแล้วสโนว์ฮาร์ตก็เป็นบ้า เขาคงเสียสติไปแล้วแน่ๆอยู่ดีๆมาพูดอะไรบ้าๆแบบนั้น แล้วฉันจะทำยังไงเล่า แค่เธอพูดมาคำเดียวว่าอยากให้ฉันช่วย ฉันก็จะช่วยเธอทันทีเลยเลน ต่อให้เป็นคำสั่งของท่านพ่อก็ช่วย ว่าไง แม้ฉันจะไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่กันแน่ถึงได้ทำแบบนี้ แต่ฉันก็มองข้ามคำพูดนั้นไม่ได้ถึงฉันจะหลงเชื่อไปชั่วขณะแต่ว่าสโนว์นั้นน่ะเชื่อไม่ได้หรอก ไม่ใช่สิ เชื่อห้ามเชื่อใจเขาเด็ดขาด ถ้านายท่านสั่งดิฉันก็ต้องทำตามเท่านั้นค่ะ งั้นเหรอ อย่างนี้นี่เอง แต่ยังไงถ้าเปลี่ยนใจก็บอกฉันได้เสมอเลยนะ คิดว่าฉันบ้าหรือไง ไม่มีวันซะหรอก เฮ้อ จริงสิ สำหรับเธอที่เป็นน้องคนสำคัญของฉัน ฉันจะเตือนอะไรไว้อย่าง เลน ที่โซลาเนีย ลูน และท่านพ่อรวมถึงไอ้อสูรที่ชื่อมาร์คนั่นก็ด้วย เธออย่าไว้ใจใครเลยเรนฮาร์ท แม้แต่องค์จักรพรรดิของจักรวรรดินี้ก็ด้วย ทำไมอยู่ๆก็พูดแบบนั้นหรอคะ เพราะเธอใสซื่อ ดูท่าทางจะเชื่อคนง่ายน่ะสิ ใสซื่อ ถ้ารวมอายุที่ฉันเกิดใหม่เข้าด้วยกันแล้วฉันก็อายุเยอะกว่านายแล้วกัน ฮ่าฮ่า งั้นเหรอคะ อืม ดิฉันเชื่อใจท่านสโนว์ได้เหรอคะ ส่วนตัวแล้ว ฉันก็อยากให้เธอเชื่อใจฉันละนะ ยิ้ม แต่สุดท้ายเรื่องนั้นมันก็แล้วแต่ลินนั่นแหละ วันต่อมาหลังจากการพูดคุยแบบอึดอัดใจกับสโนว์จบลง ฉันก็มาถึงสถานที่นัดพบกับเจเน็ต การพบกันวันนี้ต้องระมัดระวังในหลายๆด้าน เพราะมีเรื่องกังวลใจเยอะแยะเลยน่ะสิ อย่างแรกคือการถอนหมั้นของเจเน็ตกับสเตลล่าที่ต่างจากต้นฉบับ ทำไมสองคนนั้นถึงหมั้นกันล่ะ โอ๊ย แล้วเมื่อวานสโนว์ยังมาทำท่าทางแบบนั้นอีก ฉันไม่ชอบสถานการณ์ช่วงนี้เลยจริงๆ โอ๊ย แต่ถึงยังไงมันก็ไม่ ฉันก็ไม่อยากถามสโนว์เกี่ยวกับการหมั้นของทั้งสองคนด้วย เฮ้ย ยังไงก็ตามปัญหาที่ใหญ่ที่สุดก็คือเจเน็ตรู้ตัวตนที่แท้จริงของฉันหรือยังต่างหาก มับ เอ อาจจะไม่มีอะไรก็ได้ ทำได้แค่เผชิญหน้าไปก่อน อึก วันนี้ช่างหล่อเหลาเอาการเหมือนเคยเลยนะ ระยิบระยับ หือ คนของสมาคมเอนิเทียนี่นา เอ๊ะ เอ๋ ทั้งสองคนสนิทกับกันตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย เฮ้อเออ เจเน็ตที่ไม่เคยพูดคุยกับใครกำลังพูดคุยกับ